อยู่นู่นน่ะ แต่นาน่าอยู่นู่นน่ะ แม่อยู่นี่กันนะ
นี้เรามาแกะกล่องนะครับผมรีวิวสำหรับในส่วนของตัวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ได้มาจากทางด้านของ PUMPKIN นะนี่ฮะ เป็นในส่วนของหน้ากากนะครับช่วยในการเชื่อมนี่ครับนี่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ รุ่นนี้เนี่ยครับก็คือเป็นหน้ากากที่ถ้าเขาดูจากรูปนะดูจากหน้าจอเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะทำการ ใส่ถูกไหมแล้วก็จะมาเปิดฝานะครับเพื่อดูนะซึ่งก็จะมีกระจกนะครับในเรื่องของการกันแสงนะเวลาเราเชื่อมได้นะครับนี่ฮะ นะครับต้นนี้ ด้านหน้ามีอะไรบ้างนี่ครับ เขาบอกว่า ออโต้นะครับผมในเรื่องของการป้องกันแสงนะครับผมนะก็มีในเรื่องของเขาเรียกว่าชาร์จซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการชาร์จรับแสงอยู่นะครับผม และการเชื่อมเนี่ยโอ้โหครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นTIG นะครับเชื่อม MIG นะครับนะหรือว่าอิเล็กโทรดนะครับก็เชื่อมได้หมดนะครับแล้วก็มีแถมแผ่นนะทำสำหรับเขาเรียกว่ากันหรือป้องกันได้นะครับอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะฮะ นะครับนี่คือ ตัวของเขานะครับนี่ครับเปิดฝาได้ นี่ครับ ข้างในก็มีกระจกนะครับนี่ ดึงได้ลอกได้อึ๊บ นี่ฮะใสเลย ลองดูสิ ตรงนี้ปรับได้นะครับนะปรับนะฮะเขาเรียกว่าให้มันตึงตรงนี้ก็คือ เขาเรียกว่าด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับกดแล้วก็หมุนนะครับเพื่อจะบีบนะครับหรือว่าคลายออกหรือนะครับให้ปรับเข้าปรับออกนะครับนะอันนี้ก็คือปรับล็อกนะฮะว่าต้องการเปิดปิดได้ขนาดไหนครับ ประมาณนี้เลยใส่นะฮะ ด้านหลังนะครับกดแล้วก็หมุนนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ปิดได้อย่างนี้ฮะ ถือว่าเขาเรียกว่าออโต้นะครับผมในเรื่องของการป้องกันได้ดีเลยนะครับ แม่ นะครับงานเชื่อมจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเค โอ้ดีมากครับ อันนี้เขามีกระจก นะซึ่ง เปลี่ยนได้นะครับอันนี้สามารถที่จะถอดได้ง่ายไม่ยากมากนะครับ เนี่ยฮะมีกระจกอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวเรา สามารถแกะออกมาก่อนได้นะครับทีนี้เขาบอกว่ามีแถมมาให้ นี่ นะครับอันนี้ก็มีคู่มือครับ นี่ครับผมนี่ฮะมีให้2นะครับ2ตัวครับผมแถมมาให้เอาไว้เปลี่ยนนะครับเวลาบางทีเราเชื่อมไปเนี่ยสะเก็ดไฟมันก็ไปโดนนะครับตัวกระจกก็อาจจะทำให้มัวได้ นะครับมีคู่มือนะครับมีคู่มือ PUMPKIN นะครับรูปฟักทองสีส้ม ครับนะเรามาดูตรงนี้กันหน่อยสิ นี่ครับกระจกเนาะที่เขาบอกว่าแถมให้คือตัวนี้ นะครับแล้วก็ ด้านใน นี่ฮะ วิธีการเอาออกก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรา แกะฟิล์มหน่อยเพื่อจะไปลองนะครับ โอเคเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันครับ อันนี้แกะออกได้นะครับแล้วก็ลอกนะครับตรงนี้ แผ่นออกมา นี่ฮะ ใส่ไปใสๆครับ เป็นพลาสติกนะครับผมนี่ฮะแล้วก็งออย่างนี้ครับ นี่ใส่ขึ้นเยอะเลย ด้านในมีไหม ด้านในก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับคือตัวนี้ นะเขามีจุดที่ง้างออกมาได้อยู่ นะฮะดึงออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็มีฟิล์มแล้วก็ออกได้ ก่อนใช้นะครับนี่ครับ นี่ นะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมคือตรงนี้ นะแล้วก็งออย่างนี้ครับ เป็นพลาสติกอ่อน ให้มันตรงล็อกนี่ฮะ มานี่เห็นไหมใสๆเลยนี้ เดี๋ยวลองดู นะมันจะประมาณแบบนี้ครับโอ้โห ซึ่งมันมีกระจกนะครับป้องกันตัวนี้อยู่แล้ว โอเคดูครับ
พ่อก็จับขึ้นอย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะมีเสียงไหมอ่ะ พ่อเสร็จแล้ว